สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mybenfamily วันนี้นะคะ เอยก็จะมาทำคลิปนะคะ haul ของนะคะ ที่เอยได้มาจากการไปเที่ยวฮ่องกงทั้งหมด 6 วันนะคะ คลิปไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่นะ แต่ว่าขอมาทำ haul อันนี้ให้จบก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอยก็จะเอาของที่ซื้อมานะคะ ไปแจกนะคะ มีซื้อของฝากมาฝากคนอื่นด้วยเนาะ ฝากที่บ้าน ฝากครอบครัวนะคะ แล้วก็เลยอยากจะแบบมาทำคลิปไปก่อนจะได้กระจายของอันนี้นะคะ ไปสู่ปลายทางสักทีนะคะ ตอนนี้ก็กองอยู่ในห้องรกมากนะคะ ก็หลักๆนะคะ haul วันนี้นะคะ จะมีจากที่หลักๆเลยคือ 1 disneylandhongkong นะคะ แล้วก็ที่ที่2นะคะ ที่เอยไปได้ของมาก็จะเป็นตามซูเปอร์เนาะ เป็นพวกแบบขนมของกินต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้เป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะขอเริ่มจาก hongkong disneyland กันเลย นี่นะคะ อย่างแรกที่เอยจะ haul นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ สิ่งนี้ค่ะ ขอ haul ของข้างหลังก่อน นี่ ถุงทั้งหมดข้างหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นถุงที่ได้มาจาก disneylandhongkong ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ใบนี้เอยซื้อมาจากที่สนามบินนะ อันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดใครที่ไปฮ่องกงแล้วตอนที่ไปดิสนีย์ไม่มีเวลาไปช็อปในช็อปของเขาอะในตัว disneyland อะถ้ามาที่สนามบินฮ่องกงอะก็จะยังมีช็อปของเขานะ ซึ่งขนาดก็ถือว่ากำลังกลางๆนะ ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็ก แล้วคือของคืออัดแน่นจุแบบจัดเต็มอ่ะ โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนคนที่ชอบแบบ Duffy and Friends อ่ะ ที่จะมี linabell มีต่างๆนะคะ ที่สนามบินอ่ะ คือมีจัดไว้ให้แบบจุกๆเลย ตุ๊กตา linabell ทุกไซส์ที่เขามีขายก็คือมาหมดนะคะ ที่นี่เนาะ ก็คือไม่ต้องกลัวพลาดนะคะ ใครที่แบบอาจจะแบบแค่ไปดูงาน แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบเข้าไปที่ในส่วนของ park เนาะ ก็สามารถมาซื้อของฝากได้นะคะ จากที่สนามบินนะคะ อันนี้เอยได้จากสนามบินนะ ส่วนอื่นๆก็คือซื้อจากใน park มานะคะ เอยรู้สึกว่าเอยชอบความชาญฉลาดในการทำถุงอะที่ให้เราซื้อของใน disneyland มาก คือเหมือนตอนเอยไปญี่ปุ่นมาตอนเมษาใช่ไหมคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีขายถุงเหมือนกันนะ แต่เขาก็จะเป็นถุงแบบพลาสติกแล้วก็สกรีนลายอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งแบบมันก็ใช้ reuse ได้ไหม มันก็ใช้ได้ แต่คือราคาก็จะต่ำกว่าอันนี้นะ อันเนี้ยเขาจะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ มีไซส์เล็กกลางใหญ่นะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นไซส์เล็กสุดของเขานะคะ ก็ feel แบบไซส์เล็กถุงอีเกียเนาะ แต่ว่ามีความน่ารักอะเนี่ยดูเพื่อนๆ สายเขาคือเป็นลายแบบดิสนีย์แบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ดิสนีย์ก็คือ 100 ปีใช่ไหม เขาก็จะมีลายเป็นดิสนีย์100 years of wonder นะคะ แล้วก็จะเป็นลายมิกกี้เมาส์และเพื่อนๆของเขานะ พลูโตอะไรต่างๆ โดนัลด์ดักนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนว่า disneylandhongkong นี่นะคะ แต่ชอบสายเขามากเลย สายเขาน่ารักสุดๆเลยเป็นลายแบบมิกกี้อย่างนี้นะคะ แล้วต่อมาอันนี้ก็จะเป็นถุงไซส์เล็กของเขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถุงไซส์กลางนะ อันนี้ยังไม่ใช่ไซส์ใหญ่สุดของเขานะคะ ไซส์ใหญ่สุดของเขาเอยไม่ได้ซื้อมานะ ใหญ่มาก ใหญ่แบบอารมณ์ถุงอีเกียที่แบบกว้างๆเยอะๆเลยอะ่ะ เอยไม่ซื้อนั่นเพราะเอยคิดว่าโอกาสใช้น่าจะน้อยนะคะ เอยซื้อเป็นรุ่นนี้มา ก็จะมีเป็นลาย100 ปีดิสนีย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนไซส์ แล้วก็ที่พิเศษนะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็น Duffy and Friends นะคะ แล้วตัวหูเขาก็น่ารักมากดู หูเขาก็จะเป็นของเพื่อนของ Duffy and Friends นะ อันนี้จะเป็นแบบหวานๆ น่ารักมาก มีทุก character ของ Duffy and Friends นี่ ตรงนี้นะคะ ถุงใบเล็กถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะราคา 15 เหรียญฮ่องกงนะคะ 15 เหรียญฮ่องกง แล้วถ้าเป็นไซส์กลาง ไซส์กลางจะ 18 ถ้าไซส์ใหญ่อาจจะ 20 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยแหละ แต่เอยซื้อแค่เล็กกับกลางก็พอแล้วนะคะ Nightmare อันนี้ก็ไซส์กลางนะคะ ก็ 18 เหรียญนะคะ โอเค อันนี้ซื้อที่สนามบินนะ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถูกใจมากๆจากฮ่องกง disneyland นะคะ ก็คือถุงนะคะ ถุงเขาสามารถ reuse ได้แล้วราคาก็ไม่ได้รุนแรงมาก โอเค ต่อมานะคะ ชิ้นที่สองนี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนผ้าห่มนะคะ เนี่ยผ้าห่ม เดี๋ยวลองแกะให้ดูเลยก็ได้เอยยังไม่ได้ลองเคยลองแกะเลยว่ามันจะเป็นยังไง ที่ฮ่องกง disneyland เขามีมุมของลดราคาด้วยนะเพื่อนๆขายใน park อะเอยได้ของลดราคามาหลายอย่างเลย และผ้าห่มอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่เอยได้ลดราคามานะคะ นี่น่ารักมาก นี่ ตรงปลายผ้าห่มเป็นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่นะ ไม่ได้กว้างมากนะคะ เหมือนเขาเป็นเหมือนกึ่งแบบชุดคลุมอะแบบเอาไว้ใส่หัวได้ นี่เดี๋ยวก่อนเนี่ยมีกระเป๋า เห็นไหมเพื่อนๆ เป็นเหมือนทำเป็นผ้าห่มแบบกึ่งชุดคลุมนะ ตรงนี้มีกระเป๋าด้วยน่ารัก แล้วตรงนี้ก็คือเป็นหัวนะคะ เอาไว้ใส่ได้ อ่ะเดี๋ยวถอด ลองใส่ดูซิเป็นยังไง อ่ะอุ๊บนี่นะคะ ขอรูปนิดนึง นี่ น่ารักอะเอยชอบสีเขา สีเขาโคตรน่ารักเลย สีแบบอย่างเงี้ย ตอบไม่ถูก แต่น่ารักมาก น่าจะใส่ได้สองด้านนะเอว่า ถ้าเราเอาด้านขาวออกไว้ มันก็จะแบบไอตัวกระเป๋าก็จะอยู่ข้างนอกเนาะ นี่ นี่ โอ้ พะรุงพะรังมาก นี่นะคะ ก็จะมีกระเป๋าอยู่ด้านนอก ไม่รู้นะ ใส่ผิดใส่ถูกยังไงต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าน้องน่ารักว่ะ อันนี้กะว่าจะซื้อมาให้แม่นะ อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 369 เหรียญนะคะ แต่เหมือนอันนี้จะได้แบบราคาพิเศษมานะ อยู่ในมุมแบบ discount นะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาลดให้นะคะ เดี๋ยวขอไปดูในบิลนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแปลงเป็นเงินไทยให้ด้วยนะคะ น่ารักมาก อันนี้คือนุ่มมาก และในเป็นเหมือนคล้ายๆขนแกะนะคะ สีสันสดใสสุดด้วย ชอบ ต่อมา อันนี้ก็คือหมอนหมีพูนั่นเองนะคะ ใบนี้เหมือนจริงๆเหมือนเอยไปเจอที่ Disney Store ที่ญี่ปุ่นด้วยนะ แต่เอยไม่ได้ซื้อมา เอยว่ามันน่ารักดี แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันแพงจัง แต่อันเนี้ยได้มาตอนลดราคา ชอบมาก คือด้วยความลดราคา มันก็เลยแบบรู้สึกคุ้มเนาะ อันนี้ก็ราคาเต็มอยู่ที่ 249 เหรียญนะคะ เดี๋ยวไปดูบิลให้นะว่าลดแล้วเหลือเท่าไหร่ น่ารักมาก ไซส์แบบกำลังดีเลย แต่หอบมาได้แค่ใบเดียวนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือคาดผมอันนี้ คาดผมอันนี้คือลูกสาวเอยเป็นคนหยิบมาเองแหละ นางใส่อยู่แป๊บนึงแล้วเอยก็ แล้วนางก็ไม่ใส่ เอยก็เลยต้องเป็นคนเอามาใส่เอง รู้สึกจะ 159 เหรียญมั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ เดี๋ยวขึ้นราคาให้เหมือนเดิม สีชมพูหวานแหววมากนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาของลูกสาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวอะไรไม่รู้เนี่ย อ๋อ อยู่ใน Star Wars ตรงนี้ลดราคาเหมือนกัน รู้สึกจะลดแล้วเหลือ 300 กว่าบาทนะ โอเค อันนี้ค่ะเพื่อนๆ ถูกใจนี้มาก อันนี้ก็ลดราคานะ ลด 50% เนี่ย ป้ายยังมีเขียนไว้เลย 50% อันนี้ 129 นะคะ ราคาเต็ม นี่เป็นไฟชอบ เป็นไฟที่มีความแบบเป็นหัวมิกกี้อ่ะ น่ารัก ลด 50% ด้วยคุ้มมาก
แล้วคือแบบมันสามารถเปลี่ยนจังหวะการเปิดของไฟได้นะคะ กระพริบช้ากระพริบเร็ว เนี่ยมีหลายจังหวะมาก อันนี้ค้างนะคะ คือมันดีงามอ่ะ ตอนไป disneyland นะ ตอนที่แบบ park กำลังจะปิดนะ พนักงานเขาก็จะเอาไอ้พวกสร้อยวุ้งวิ้งอันเนี้ยมาแขวนไว้ที่คอเขาแล้วก็แบบเหมือน bye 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 ผู้เข้ามาเล่นที่ park นะคะ ก่อนที่จะออกไปเนาะแขวนไปเลยแล้วกัน
ต่อมานะคะของจากดิสนีย์นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ กระเป๋าของเพื่อน linabell และ Duffy and Friends นี่ คือตอนไปญี่ปุ่นนะเอยเห็นคนนะสะพายไอ้กระเป๋าหมีหัวหมีอันเนี้ยเยอะมากๆเลย แต่ว่าที่ญี่ปุ่นไม่มีขายนะคะ พอมาเจอที่ disneylandhongkong นะ ก็เลยเหมาเลยเหมาทุกแบบ อันนี้ก็จะเป็นหมี อันนี้ใบละทั้งหมด179นะคะ ทุกใบราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ด้านหลังจะเอาไว้ใส่บัตรนะคะ แล้วด้านบนก็คือจะมีซิปนะคะ เหมือนกันทุกใบนะคะ ด้านหลังไว้ใส่บัตรแบบนี้ แล้วด้านบนก็มีช่องซิปเอาไว้ใส่ของนะคะ นี่เลยของเพื่อน linabell น่ารักมากอ่ะ ดูดิ นี่179เหรียญนะคะ อันนี้ ต่อมา อันนี้เป็นของแลกซื้อ เป็นแบบ bubble อะที่แบบเหมือนเปิดสวิตช์แล้วก็มี bubble ออกมาที่แบบเด็กชอบนะคะ ที่ disneyland แต่อันนี้จะเป็นแบบ เป็นของแลกซื้อของ Duffy and Friends นะคะ อันนี้กระปุกด้านล่างก็คือกระปุกที่ใส่น้ำยาไอตัวที่จะทำ bubble นะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้านบนเปิดมาน่าจะมีแสงด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ดึงตัวนี้ออก อันนี้ลดราคานะ จากอันนี้ราคาเต็ม179เหลือหลักสิบอะอันเนี้ยไม่แพง ก็เลยซื้อติดมาด้วยนะคะ ต่อมาอันนี้ซื้อฝากเพื่อนเพื่อนแบบมีลูกสาวคลอด อันนี้เป็นชุดมินนี่เมาส์นะคะ อันนี้เอาไว้แบบใส่ตอนแบบ ครบรอบ1 ปีนะของ baby นะ อันนี้ซื้อให้ลูกสาวเพื่อนนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคาเท่าไหร่ แต่แปลกมากเลยอะข้างหลังเขามีเขียนภาษาไทยด้วยอะ หรือว่าอันนี้จะมีแบบเอาเข้ามาขายที่ไทยด้วยก็ไม่รู้นะคะ แต่น่ารักดีเป็นแบบกระโปรงแบบกระโปรงฟูฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างนี้อ๋อ เป็นกระโปรงแล้วอันนี้เป็นคาดหัว แล้วอันนี้ก็เป็น อะไรอะเป็นชุด bomber เรียกว่าอะไรเอ่ย อย่างตัวเนี้ยราคาเต็ม229แต่ลดแล้วน่าจะเหลือแบบประมาณ70อะไรอย่างเงี้ยเนาะ60-70อะไรสักอย่างนะคะ ก็ราคาก็ หลังลดราคาโอเคก็เลย ซื้อมา มันจะมีมุมที่แบบว่า ถ้าเราซื้อของ4ชิ้นลด 70% อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ หรือว่าบางอันก็คือไม่มีขั้นต่ำลดเลยตั้งแต่ชิ้นแรกก็มีคือแล้วแต่ช็อปแต่ละช็อปจะมีมุมของที่ลดราคาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไปก็ลองไปส่องดูนะคะ แต่ละช่วงเวลาเอยไม่รู้ว่ามันมีอะไร มันน่าจะของไม่เหมือนกันคือแบบของลดอะมันจะมีสีไม่ครบไซส์อาจจะไม่ครบนะ ก็คือถ้าเราไปอะมันก็แล้วแต่ว่าเราจะได้เจออะไรนะคะ อันนี้ก็ได้มาตัวหนึ่ง อันนี้ลดนะ อันนี้ก็ลดเหมือนกัน แต่อันนี้น่ารักเหมือนกัน นี่อันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นลายกูฟี่นะคะ กูฟี่ขาวดำ เป็นลายแบบลายเส้นเขียนดินสอของเขานะ น่ารักดี ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ มีลาย ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 299 ถ้าเกิดซื้อตอนแบบราคาเต็มนี่แอบแพงนะเพื่อนๆ299 นี่ราคาตัวหนึ่งเกือบ 1,500 บาทเลยนะ แต่อันนี้ได้มาตอนแบบลดราคาก็เลยแบบยอม อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันค่ะ อันนี้คือมาพร้อมกันเลยเนี่ย 4 ชิ้นลด 70% นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 289 บาท อันนี้ซื้อให้ลูกสาวเป็นแอเรียล เป็นแบบ ตัวสั้นๆเล็กๆ น่ารักน่ารักให้ลูกสาวนะ แอเรียล แล้วก็มี hood ข้างหลังนะคะ เป็นแอเรียลเวอร์ชันแรกของเขานะ ที่เป็นแบบ เขาเป็นแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึง ผิวขาวๆนะ ผมแดงๆส้มๆ สีแบบพาสเทลน่ารักมาก อันนี้ก็เลยซื้อให้ลูกสาว ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ ชุดเป็นแบบ กระโปรง เป็นเดรสที่มีความสปอร์ตนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นลายToy Story นะคะ แล้วก็มี hoodie อีกแล้วนี่ เป็นอะไรกับ hoodie มากไหม ตัวนี้ราคา 309 นะคะ 309 เหรียญนะ แต่ว่าได้ลดราคา เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะคะ นี่ น่ารักมาก อันนี้ให้ลูกสาว อันนี้อาจจะยังใหญ่ไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ใหญ่ไปไม่เป็นไรดีกว่าเล็ก เล็กไม่ได้ใส่นะคะ ต่อมาจะเป็น อันนี้นะคะ เป็น hoodie ของลูกสาวอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นหัวหมี หมีสตรอเบอรี่ ชื่ออะไรอะ่ะ แต่ว่าตัวนี้ได้มาจากที่สนามบินนะคะ ที่ฮ่องกง airport เนาะ ตัวนี้ได้จากฮ่องกง airport ตัวนี้ก็คือเนี่ยมีที่สอดมือเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็มี โลโก้เขาตรงนี้ ตรงนี้เป็นปักนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมปัก น่ารัก ตัวนี้ไม่ได้ลดนะ ตัวนี้ราคาเต็ม 329 ราคาแรงมาก แต่ว่ายอมเพราะว่าน่ารัก นี่ ซื้อมาคู่กัน แต่ว่าของพี่ชายจะเป็น นี่นะคะ Chip and Dale ตัวนี้ชิปหรือเดลใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ชิปหรือเดลเอ่ย ตัวนี้ชิปหรือเดล ก็จะเป็น hoodie เหมือนกันนะคะ มีที่เก็บมือตรงนี้นะคะ นี่ เนี่ยดูสิ เอฟขนข้างบนเขามันน่ารักอะ่ะ มันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆขนแกะน่ารัก นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นปักๆ Chip and Dale เห็นไหมมี2คน นี่ โอเคเลย น่ารักมาก อ่ะ ใส่ไปอย่างนี้ ได้อยู่นะ เนาะ ของที่เอยได้จากดิสนีย์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเอยจะไปต่อที่ของที่เอยได้มาจากที่อื่นๆนะ บอกเลยว่าการที่จะไปซื้อของที่ disneyland เอ้ยไม่ใช่การที่จะไปซื้อของที่ฮ่องกงนะคะ เอยว่าถ้าแบรนด์เนมนะเอาจริงเอยว่าเมืองไทยราคาดีกว่านะคะ ถูกกว่าอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไม่ต้องมาเสี่ยงในการแบบหิ้วเข้ามาแล้วจะโดนศุลกากรด้วยหรือเปล่านะคะ ฮ่องกงเอยลองเข้าไปดูโกยาร์ดก็คือแบบแพงอะ แพงแบบแพงเลย ซื้อร้านหิ้วเอาที่เมืองไทยอะราคาถูกกว่าอีกเอยว่า อ่ะดิสนีย์มีอันนี้อีกชิ้นหนึ่ง ถ้วยใส่ของกินนะคะหมีพู ถ้วยใส่ของกินหมีพูอันนี้น่ารักมากแต่ราคาก็ไม่น่ารักเท่าไหร่69เหรียญนะคะ อันนี้โดนลูกสาวจับยัดมานะคะ ไม่ได้ทันมองนะคะ โดยโดนบังคับจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้นะเป็นของที่เอยได้มาจากการไปเดินห้างโซโก้นะคะ โซโก้ฝั่ง ฮ่องกงนะ ไม่ใช่ฝั่งเกาลูน นี่ อันนี้ได้เป็นผ้าเช็ดตัว ลายคา น่ารักมาก เปิดได้ป่ะเนี่ย เปิดไม่ได้อะ แต่ว่าคือลายน่ารักมาก ผืนละประมาณ159เหรียญมั้งถ้าเอยจำไม่ผิดนะ เนี่ยเอยซื้อมา3ผืน อันนี้เป็นลายแอเรียลซื้อให้ลูกสาว เดี๋ยวแอบแกะแอเรียลให้อันนึงดีกว่า เพราะว่าแอเรียลนี่ของลูกสาวยังไงก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว มันจะเป็นผ้าขนหนูแบบ quick dry นะคะ น่ารัก แต่ผืนจะไม่ใหญ่นะ อันนี้จะเป็นแบบสำหรับเด็กๆนะคะ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยพกพา นี่เป็นลายแอเรียลน่ารักไหมล่ะ โอ้ น่ารัก ดูสิแอเรียล นี่แอเรียลค่ะ แอเรียล แอเรียลและเพื่อนของเขา นี่ปลาน้อยสีเหลืองตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว คือน่ารัก อันนี้ แต่ราคาก็แอบแรงนะ159เหรียญอะ ก็700อยู่นะไอ้ผืนจิ๋วเนี่ย แต่ของลิขสิทธิ์อะเนาะ ต้องยอม อันนี้ก็เป็นดิสนีย์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น Frozen นะ อันนี้ไม่ได้แกะให้ดูแล้วกันเนาะ แต่ว่าก็จะเป็นลายรู้สึก ตัวนางเอก Frozen นะคะ อันนี้ซื้อกระติกน้ำ กระติกน้ำยี่ห้อไอ้ Drink in the Box เนาะ อันเนี้ย อันนี้ไซส์8ออน 8ออน 139เหรียญก็ไม่ถูกนะ เอยว่าเมืองไทยก็น่าจะมีมั้ง 139นี่ก็ตกแล้วประมาณ 500-600 บาทได้มั้งเนี่ย อันนี้เป็นหัวหมีแพนด้า รู้สึกว่า มันดูมีความน่ารักดีหมีแพนด้านะคะ ก็เลยเอามา อันนี้เป็น dry bag นะคะ เป็นเหมือนกระเป๋าที่แบบกันน้ำอ่ะ กันน้ำออกกันน้ำเข้า แต่ว่าอันนี้เป็นลายคาสนะคะ ด้านหลังเขาจะมีแบบเป็นเหมือนหมุน อันนี้ก็คือม้วนฝาลงมาปิด แล้วตรงนี้ก็จะมีที่สะพายได้ อันนี้ชอบเพราะว่ามันสะพายหลังได้เป็นเป้ให้เด็กได้นะคะ อันนี้ซื้อมาฝากหลาน อันนี้อ่ะก็เช่นกันนะคะ เป็นเป้เป็น dry bag เหมือนกันนะ อันนี้เป็นลาย Frozen นะคะ ก็จะเป็นแบบเป้สะพายหลังเหมือนกัน อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะ จะให้ใครเดี๋ยวก็ค่อยๆดูไปนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นเสื้อกันฝน เอ้ย ตอนที่ไปฮ่องกงคือแบบ โอ๊ย ขอโทษก่อนนะ มันเริ่มหนักหัว โอ๊ย ตอนที่ไปฮ่องกงอ่ะ ฝนตกใช่ไหมคะ ตอนที่เอยไปมีพายุเข้านะ โอ้โห รู้สึกว่าการมีเสื้อกันฝนเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ย เอยซื้อเสื้อกันฝนมาให้ลูกสาวตัวหนึ่ง เนี่ย จริงๆมันก็ไม่เชิงกันฝนก็ได้ เราไว้ใส่กันหนาวก็ได้นะ อันนี้เป็นลายเจ้าหญิงต่างๆของดิสนีย์นะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่า ตัวหนึ่งก็น่าจะประมาณ159เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่น่ารักดี แถมตัวนี้นะ ใส่ได้2ด้านด้วย เลิศ เลิศมาก นี่นะคะ ใส่ได้2ด้านนะคะ ข้างในจะเป็นลายอย่างนี้ก็สามารถเอามาใส่ได้ คือ นี้เลิศ คุ้มอ่ะ อันนี้คือมีความคุ้มค่าสูงมาก จะเป็นลายรวมเจ้าหญิงนะคะ มีซินเดอเรลล่า มีจัสมิน โอ้ยมีเยอะอ่ะ มีเบล มีอะไรด้วยตรงนี้ อ้าว อันนี้เป็นของดิสนีย์ค้างมา1อัน เป็นสมุดเอาไว้เขียนลายนะคะ เนี่ยเขาจะมีลายให้ ไอ้ตัวลายเนี่ยจะเป็นพลาสติกแล้วเขาฉลุมา แล้วก็จะมีปากกามาให้นะคะ อันนี้ก็เอาเป็นสมุดแล้วเอาไว้เขียนลาย เป็นลายหัวมิกกี้เมาส์ มินนี่เมาส์อะไรอย่างนี้นะคะ นี่เผื่อใครที่แบบชอบวาดเขียนลอกลายต่างๆ อันนี้ก็คือสามารถซื้อเป็นของฝากได้ อันนี้159เหรียญนั่นเองนะคะ ซึ่ง หมด ของดิสนีย์ต่อมาจะมาเป็น ของก๊อบแก๊บกระล็อกก๊อบแก๊บกระล็อกก๊อบแก๊บขนมค่ะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะ Biodor Probiotic Gummy Bear นะคะ อันนี้กะซื้อมาให้ลูกกินเล่นนี่แหละ ยังไม่ได้กินเลย แล้วก็อันนี้ เอ้ย อันนี้ได้มาจากร้านขายของที่ระลึกตอนที่ขึ้นไปบน ไอ Peak Tram อะแล้วมันพอลงจาก Peak Tram มาปุ๊บอะจะมีร้านขายของที่ระลึกแบบยาวเป็นแถบเลยใช่ปะ ซื้อนี่มา กัวซาค่ะ กัวซาหินสีชมพูไม่รู้แท้หรือเปล่าหินแท้หรือเปล่าไม่รู้แต่คือแบบจับแล้วมันมีความเย็นๆอ่ะเขาบอกว่าถ้าเป็นหินแท้มันจะเย็นๆใช่ไหม อ่ะ ไปลุ้นเอากัวซาเอาไว้ลูบหน้าลูบหน้าโอ้โห ให้หน้าไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ตึงเอ้ยหน้าไม่เหี่ยวให้หน้าตึงอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ซื้อมากัวซา แล้วก็อันนี้ได้มาจากร้านเดียวกันนะคะ เป็น magnet น่ารักมากร้านนี้เขาบอกว่าเขาอะทำลายตัว magnet ที่ขายในร้านเองนะก็คือทำ ขึ้นมาไม่ซ้ำกับที่อื่นนะคะลายเขาจะน่ารักน่ารักเขามีสารพัดลายมาก อันนี้ก็รู้สึกจะ20เหรียญมั้ง100อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาอันนี้นะคะใครไปฮ่องกงนะคะโดยเฉพาะถ้าไปทัวร์ส่วนใหญ่ไกด์จะเอามาขายนะคะก็คือจะเป็นบ๊วยนะ บ๊วย เรียกว่าบ๊วยอะไรอะไม่รู้อะบ๊วยแช่อิ่มบ๊วยเชื่อมเหรอ นั่นแหละบ๊วยดอง ชานปุ๋ยยิ่งฉีเนี่ยชานปุ๋ยยิ่งฉีอันนี้ชอบอันนี้แม่ชอบนะคะคุณยายชอบก็เลยซื้อฝากยายนะเนี่ย ซื้อมา2ถุง ถุงละประมาณแบบ28 29เหรียญนะอันนี้สามารถซื้อได้ตามร้านขายยานะคะก็คือไอ้พักจิมซาจุ๋ยใช่ไหมมันก็จะมีถนนแบบร้านอาหารอะไรเยอะแยะแล้วก็มีร้านขายยานะคะอันนี้จะขายอยู่ตามร้านขายยานะมีทุกร้านเลยแต่ว่าแต่ละร้านจะราคาไม่เท่ากันนะบางร้าน30 31 28 29แล้วแต่ร้านไปเลือกดูกันเอานะคะจะมีแบบเอาเม็ดออกแล้วยังไม่ได้เอาเม็ดออกนะก็ไปเลือกกัน และต่อมานะคะอันนี้จะเป็นท้ายๆและ จะเป็นขนมค่ะ ขนมตระกูลดิสนีย์ต่างๆเอ้ยไม่ใช่ขนมธีมฮาโลวีนนะเพราะว่าเนี่ยเอ้ยกลับมาใช่ไหมเดี๋ยวก็จะมีงานฮาโลวีนที่โรงเรียนลูกแล้วก็เลยซื้อเป็นขนมนะคะเอามาไว้ให้ลูกนะเอาไปโรงเรียนนะคะเดี๋ยวแกะเลยก็ได้ด้านในเป็นอะไร อันนี้เป็นมิกกี้นะด้านในจะเป็นเหมือนอย่างนี้ อุ้ยน่ารักนะนี่ เห็นไหมอ่ะ น่ารักอ่ะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นเหมือนแบบ เป็นคล้ายๆขนมหมีอ่ะที่เป็นแบบเหมือน เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขนมปังข้างนอกแล้วไส้ช็อกโกแลต ไหนขอลองแกะกินหน่อยนะ นี่เพื่อนๆ เป๊ะเป๊ะเลย อันนี้ก็ธีมฮาโลวีนเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะอันนี้จะเป็นแบบเหมือนช็อกโกแลต เคลือบเนี่ยเห็นไหมช็อกโกแลตเคลือบอันนี้ก็น่ารัก ไหนแกะดูข้างในหน่อยสิ อุ๊ยอันนี้ซองข้างในน่ารักมากเพื่อนๆ นี่ ซองน่ารักมาก เป็นลายแบบฮาโลวีน เป็นค้างคาวบินเพียบเลยดูดิ อันนี้เป็นแมว ซองนี้เป็นแมว นะ อันนี้เป็นแมวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทอง น่ารัก อันนี้น่ารัก ต่อมา อันนี้ค่ะ Happy Halloween อีกเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นวุ้น อันนี้แกะให้ลูกกินไปแล้ว หนึ่งซองจะมี2รสนะ นี่ จะเป็นรสองุ่นกับรสส้ม บางคนชอบรสองุ่น บางคนชอบรสส้ม แต่คืออร่อยมาก เขาบอกว่าเป็นน้ำผลไม้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แต่คือน่ารักมาก ต่อมา อันนี้เหมือนเห็นมีขายที่ท็อปเมืองไทยด้วยนะ อันเนี้ยท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ อันนี้เป็นมัมมี่มิกซ์นะคะ อันนี้จะเป็นแบบรวมขนม มีขนมหลายๆแบบรวมอยู่ในซองเดียวกันนะ เป็นทอฟฟี่ เป็นอมยิ้ม เป็นลูกอม เป็นสารพัดนะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นวีแกนด้วยนะคะ เลิศ และต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็นถุงนี้ อันนี้เป็น Trick or Treat อันนี้ก็เป็นรวมขนมเหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีรวมหลายๆอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้ลองแกะ โอ้ เฮ้ย น่ากินมาก กลิ่นดีมาก กลิ่นขนมหอมมาก อมยิ้ม มีสารพัดแบบ อ่ะ ดูเลือกกันเอา เนี่ยแหละ ลายสไตล์แบบว่า น่ารัก เนี่ยดู เนี่ย ความน่ารักของขนมต่างประเทศ ของไทยก็ไม่ได้ค่อยทำกับอะไรที่เป็นฮาโลวีนเท่าไหร่นะ ก็มีแหละ แต่ว่าก็ไม่เยอะอะ อันนี้คือแบบน่ารักเพียบ นี่ โห น่ารัก อันนี้ซื้อจากฮ่องกงถุงนึงประมาณ200กว่าหรือ300เนี่ยแหละ คุ้มอยู่นะ อันนี้ได้เยอะเลยนะคะ ถุงหนึ่งนี่มีประมาณแบบ30ชิ้นเลยนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่เอยนะคะ มา haul ให้ดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของฝากจากฮ่องกงนะคะ เน้นๆเลยก็จะเป็น disneyland เนาะที่เยอะๆหน่อยเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เอยฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเอยอาจจะมา haul นะ มี haul เกาหลีด้วยที่แบบยังไม่ได้ haul เลย เดี๋ยวค้างไว้นานมากแล้ว อันนี้ยังไม่ได้อัดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้นะคะ ถ้าชอบคลิป haul สไตล์แบบเอยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย